สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าเพจกลุ่มรักเจ้าคุณพระสินีนาฏได้ประกาศปิดตัวเพื่อที่จะยุติการเผยแพร่ข่าวสาร เพื่อป้องกันการสับสน ซึ่งในขณะนี้เนี่ยการเผยแพร่ข่าวสารในพระราชสำนักก็สามารถรับชมได้หลายช่องทาง การมีเพจออกมาอย่างนี้อาจจะทำให้ผู้ชมสับสนได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ที่ทำหน้าที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ที่เกี่ยวเนื่องกับเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้ปิดตัวลงแล้ว หลังเปิดเพจมาตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับเป็นเวลา แปด เดือน โดยคณะผู้ดูแลเพจกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจติดตามข่าวสารเสมอมา ทางกลุ่มทำด้วยความตั้งใจจริงและความจงรักภักดีเสมอมา แต่เนื่องจากปัจจุบันได้มีการเปิดช่องทางเพื่อติดตามภาพข้อมูลข่าวสารของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพื่อป้องกันการสับสนในการติดตามข้อมูล จึงมีความจำเป็นต้องขออนุญาตยุติการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในส่วนของเพจทั้งหมดนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งเมื่อผมเข้าไปดูในเพจของกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ก็ได้เจอข้อความเช่นเดียวกันว่า เรียนสมาชิกและผู้ติดตามแฟนเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ตามที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้ทำหน้าที่ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารภารกิจของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา แปด เดือนเต็ม คณะผู้ดูแลต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ ติดตามข่าวสารผ่านแฟนเพจเสมอมา ซึ่งคณะทำงานมีความซาบซึ้งอย่างมาก ที่ได้รับไมตรีจิตอันงดงามจากทุกท่าน ทั้งนี้ตลอดการทำหน้าที่ในฐานะผู้เผยแพร่ ขอเรียนว่าคณะทำงานได้ทำด้วยความตั้งใจจริง และจงรักภักดีเสมอมา แต่เนื่องจากปัจจุบันได้มีการเปิดช่องทางเพื่อติดตามภาพข้อมูลข่าวสารของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และเพื่อป้องกันการสับสนในการติดตามข้อมูลข่าวสาร จึงมีความจำเป็นที่จะต้องขออนุญาตยุติการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในส่วนของแฟนเพจนี้ทั้งหมด นับตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ทั้งนี้ผู้ติดตามสามารถบันทึกรูปภาพต่างๆที่ปรากฏอยู่ในแฟนเพจเพื่อเก็บไว้ได้ตามอัธยาศัย ขอขอบพระคุณทุกท่านเสมอมา นี่เป็นข้อความที่เพจกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีได้โพสต์เอาไว้เป็นโพสต์สุดท้ายนะครับ พวกเราทุกคนคงจะได้ติดตามพระในเพจอื่นๆหรือว่าในข่าวพระราชสำนักซึ่งมีให้เราติดตามชมได้ตลอด ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ